สวัสดีจ้า สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะ วันนี้ฉันกดโซโล่มาอีกแล้วว่าเด็กๆไปโรงเรียนกันหมดแล้วว่า ไม่รู้ว่าเราจะมาเจอทีมที่แบบว่าเก่งๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีม เจอทีมเก่ง ผีก็เก่ง เล่นก็ยาก กดโซโล่เป็นอะไรที่เล่นยากมากเลยนะคะ แนะนำว่าให้กดเป็นทีมดีที่สุด ยูริ3คนกับนายาม ถ้าเจออีฮาร์ตี้นี่คือตุยหมดนะ บอกเลยเล่นยากมาก อุ้ยมาแล้ว ตัวอะไรวะ โอ้ยว่าอะไรอีกอีฮาร์ตี้จริงด้วย เข้าตู้ก่อน อะไรคือเข้าตู้แล้วร้องงง จะร้องทำไมคะ ถามก่อน ไม่ไหว อยู่ตรงนี้ทุกคน ต้องรีบเซตพิธีแล้วล่ะ เหมือนนางกดอันติ โอเค ที่อยู่ตรงไหนบ้างนะ อ๋อ เอาเกม กระตุก เอาเกิดอะไรขึ้น โอ๊ย อย่าทำหนู โอ๊ย อย่าทำหนู อย่าทำหนู ขอร้องล่ะ โอ้ยอย่า 3 2 1อ่ะ เฮ้ย อย่า อ่ะ โอ้ยมันมีไอ้นี่เหรอ โอ้ย โอ้ย ขอร้องเลยอย่ามาไล่ฉันเลยไปไล่คนอื่น อันนี้แล้วพิธีเป็นอะไรคะ ผึบผับผึบผับงง ใครติดไฟคะ ก็ตายแล้วฉันตายแน่บอกเลย อ้า ฉันตายแน่บอกเลย ทำไมอ๋อพิธีเป็นอะไรอีกแล้วโอ้ยอีดอกแต่ละวัน เดี๋ยว ไปไล่คนอื่นสิคะ ฉันก็กลัวไม่ใช่เธอก็กลัวยูริฉันก็กลัวเหมือนเธอนั่นแหละ กี้ยูริมันพูดเสียงเหมือนเจนเด้เลย เอาเข้าไปพิธีผึบผับผึบผับเลยค่ะ งงมากเลยทีเนี้ย พิธีกับพิบแข่งกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ย 2 1กิน ยา อ้า ฉันไม่ได้ตั้งใจ อะ เข้าตู้ฉันตายคนแรกแน่เลย เธอใส่กรอบไปแล้วเหรอ จะบ้าตายรายวัน 1 0ช่วยถอยสิบ้า โอ้ยฉันจะตายแน่ฉันตายแน่ๆ ทำอะไรของเธอน่ะยูริ คืออะไรอ่ะ เขามาบล็อกทางทำไมอ่ะงง เนี่ยถ้าซื้อมาแล้วเล่นแล้วเป็นแบบเนี้ยคราวหลังไม่ซื้อให้แล้วนะ มาบล็อกทางฉันทำไมงง สองคนนี้น่าจะมาด้วยกันเนี่ยขยันสวดแตกมากเลย อินเทอร์เน็ตก็พอดีนะอ๋อ84ดูนะยามก่อนนะยามแบวมากอ่ะมีผีส่งผีเสื้อไว้ ฉันว่าฉันแห้งตายสองคนนั้นไม่น่าชุบแล้วล่ะ จริงไม่ต้องสวดให้มัน perfect หรอกเธอ เดี๋ยว30วิน่าจะตุยอ่ะ ไม่ได้เล่นต่อแน่ จะมีคนไปชุบเราไหมวะ ไม่มี เราตายจริงๆด้วย ทำไมเขาเล่นแบบเนี้ยมาบล็อกทางทำไมก่อน เออเกือบไม่ทันนะอีดอก มาบล็อกทางฉันแล้วก็มาเหมือนฆ่าฉันทางอ้อมอ่ะ นั่นทิ้ง เนี่ยทำไมเขาทำแบบเนี้ย ทุเรศมากเลยอ่ะ ทำไมเขาทำนิสัยแบบเนี้ยทุกคน ไปแล้วนะ น่าเบื่อมากเลยเนี่ยนี่แหละผลเสียของการกดโซโล่จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน